เร็ว ลึก ตกผลึกข่าว ในเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand โดยดนัยเอกมหาสวัสดิ์อมรรัตน์มหิทธิรุกษ์และทีมข่าว จี จี News
สวัสดีครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ครับคุณอมรรัตน์สวัสดีฮะ
สวัสดีค่ะคุณดนัยค่ะสวัสดีคุณฟังทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ดจุดศูนย์ นะคะคุณผู้ชมทาง Spring News ค่ะต้อนรับเข้าสู่วันพระใหญ่นะคะเป็นวันสำคัญทางศาสนาค่ะวันนี้วันอาสาฬหบูชานะคะวันจันทร์ที่ยี่สิบสองกรกฎาคมค่ะ
เป็นวันที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาหรือจะใช้ศัพท์ชาวบ้านก็คือทรงประกาศธรรมเป็นครั้งแรกและเป็นวันที่มีพระรัตนตรัยครบนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทั้งพระพุทธพระธรรม
พระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์
และพระสงฆ์
นะคะ
มาทำบาปกันดีกว่าฮะวันนี้
อุ้ย <laughs> กำลังจะส่งเสริมให้ทำดีกันอยู่นะคะ
กลับมาร้อนกลับมาลงนรกกลับมาร้อนรุ่ม
อืม
กันดีกว่า สภาจะเปิดประชุมสมัยสามัญหนึ่งสิงหาคม
อืมต้นเดือนหน้า
ปัญหาก็คือจะจัดคิวร่างกฎหมายที่จะพิจารณาก่อนหลังกันอย่างไร
เขายังไม่ลงตัว
ไล่เรียงตั้งแต่หนึ่งสิงหาเป็นต้นไป
ค่ะยี่สิบสี่เขาจะคุยกัน
การเมืองในสภาก็กลับมาร้อนกันอีกวาระหนึ่งนะฮะ
แน่นอนค่ะเริ่มร้อนก่อนหนึ่งสิงหาแล้วค่ะ
นะ ร้อนกันด้วยเรื่องกฎหมายร้อนๆทั้งนั้นที่รอพิจารณาจะ
ใช่
จะจะเรียงจะจัดคิวจะจัดลำดับก่อนหลังกฎหมายร้อนแต่ละฉบับอย่างไรอย่างเช่น ร่างกฎหมายนิรโทษ
อืม
อย่างเช่นร่างกฎหมายสองล้านล้าน
ค่ะ
อย่างเช่นร่างกฎหมายงบประมาณ
อืม
อย่างเช่นร่างกฎหมายแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ถึงสามฉบับด้วยกันที่คลาคาซังกันอยู่
ร้อนกันทุกเรื่องแค่จัดลำดับก็ร้อนแล้วนะอะไรมาก่อนมาหลังก็เป็นประเด็นร้อนแล้วค่ะ
จะจัดคิวกฎหมายฉบับไหนอย่างไรก่อนหลังกันอย่างไรนั้นนะนะมันมีนัยยะ ทางการเมืองทั้งสิ้นนะฮะ
ใช่ทำให้เกิดแรงกระเพื่อมได้ด้วยนะคะ
เรื่องของเรื่อง เรื่องของเรื่องคนเสื้อแดงก็บอกว่าร่างกฎหมายนิรโทษต้องคิวที่หนึ่ง
เพราะว่าเลื่อนวาระหนึ่งแล้วก็อยู่ในวาระอยู่แล้ว
บางปีกใน พรรคเพื่อไทยก็บอกว่าไม่ได้เดี๋ยวเรียกแขก
เออมันร้อนไป
อีกฝั่งหนึ่งก็สวนกลับบอก
ใจเย็นๆ จะรอถึงเมื่อไหร่
อะไรก็เรียกแขกทั้งสิ้นเนี่ยนะฮะ
เออก็ดันกันไปเลยเสนอกันไปเลย
ก็คือ ม็อบไล่รัฐบาลนะนะฮะ
เขามารออยู่แล้ว
คุณจะพิจารณาหรือไม่พิจารณาร่างกฎหมายนิรโทษเนี่ยเขาก็เขาก็ม็อบไล่คุณเป็นนิจสินอยู่แล้ว
อืมเขาจ่ออยู่
อ่ะดังนั้นอย่ากันนั้นเลยไปกันที่คุณจาตุรนต์ฉายแสงวันนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยนะฮะ
ใช่ค่ะ
แต่ก่อนหน้านี้และรวมถึงวันนี้ก็ยังเป็นอยู่นะฮะเป็น
ใช่ค่ะ รองประธาน
รองประธานกรรมาธิการ พิจารณาร่างกฎหมาย
พิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็เรื่องของเงินกู้สองล้านล้านด้วย
และ นะฮะเอาละครับไปกันที่คุณจตุรนต์ฉายแสงฮะ
เชิญค่ะสวัสดีค่ะท่านรัฐมนตรีจาตุรนต์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
จังหวะก้าวทางการเมืองของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยนะฮะเรื่องของการจัดคิวกฎหมายร้อนๆหลังเปิดสภาหนึ่งสิงหาคมแล้วนะครับ
ครับ
วางจังหวะไว้อย่างไรอะไรก่อนหลังชัดเจนหรือยังครับ
เอ่อ ความจริงคงไม่ใช่รัฐบาลเป็นคน กำหนดเพียงเดียวนะครับ
อืม
ครับ
รัฐบาลเนี่ยมีรัฐมนตรีเป็นตัวแทนไปอยู่ในวิป อยู่เช่นรัฐมนตรีวราเทพ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า กฎหมาย ที่กำลังจะต้องจัดคิวเนี่ยมันเป็นกฎหมายที่อยู่ในขั้นของ สภาเสียทั้งนั้น
ครับ ครับ
ค่ะ
คือกฎหมายงบประมาณกฎหมาย ให้อำนาจกระทรวงคลังกู้เงินสองล้านล้านเรียกว่าสองล้านล้านก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
อือฮึ
อันนี้เป็นกฎหมายรัฐบาลแต่ว่าได้ไปอยู่ในชั้นกรรมาธิการและจะต้องนำเข้ามาพิจารณาในวาระที่สองและสาม
ครับ
อืม
นะครับส่วนส่วนกฎหมายนิรโทษประชาชนเนี่ยซึ่งอยู่
ครับ อือฮึ
สภาลงมติไว้ให้อยู่เป็นวาระเป็นอันดับแรกอยู่
วาระแรก
วาระที่หนึ่ง
แล้วเนี่ย
ของเปิดสมัยประชุม
วาระ
อือฮึ
หน้า
แรกอยู่แล้ว
ค่ะ
อือฮึครับ
เอ่อเป็นเป็นกฎหมายของสส
ครับ
อืม
นะครับซึ่งก็ไม่ใช่กฎหมายรัฐบาลและกฎและรัฐบาลไม่ได้เสนอกฎหมายประกบนะครับ
อือฮึครับ
เพราะฉะนั้นสามสามฉบับนี้ว่าไปแล้วก็เป็นของรัฐบาลแต่ว่า
ครับ
ผลที่จะตัดสินก็ วิปอันนี้สำคัญแต่ว่า
อือฮึ
ค่ะ
อือฮึ
อีกอีก อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือพรรคเพื่อไทย
ครับ
อืม
ตรงนั้นแหละ
และพรรคร่วมและพรรคร่วม
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละคือไฮไลท์วิปรัฐนั้นก็เป็นเรื่องของพิธีกรรมก็ว่ากันไปเป็นเป็นเรื่องของการประสานงานระหว่างพรรคร่วม
ครับ
แต่ว่าในที่สุดเนี่ยมันต้องกดปุ่มวางจังหวะก้าวทางการเมืองจากพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นพรรคหลักของรัฐบาล พรรคเพื่อไทยมีจังหวะก้าวตรงนี้อย่างไรครับ
จะพูดอย่างนั้นก็พอได้ครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ
แต่ว่าก็ต้องฟัง
แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
พรรคร่วมรัฐบาลด้วย
อืมเข้าใจเข้าใจอืม
ค่ะค่ะ
ทีนี้ถามว่าวางยังไงเนี่ย ผมคิดว่าที่เป็นข่าวค่อนข้างกันมาเนี่ยนะครับและให้ความเห็นเนี่ยก็ค่อนข้าง
ครับ กระจุย
สับสนอยู่บ้าง
กระจุยกระจาย
ในแง่ในแง่ข้อเท็จจริง
ครับ ครับ
คือไปจับคู่กันระหว่าง กฎหมายงบประมาณกับกฎหมายนิรโทษประชาชน
ครับ
ว่าจะเอาอะไรก่อนจะเอา
อืม
อือฮึ
เงินก่อนหรือจะเอาช่วยคนก่อนอะไรทำนอง
ช่วยคนก่อน
อือฮึ
นั้นนะ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่จับคู่แบบนี้
อือฮึ
เอ่อเพราะว่ากฎหมายงบประมาณเนี่ยมันมีปฏิทินในการทำกฎหมาย
ค่ะ
ครับ
ปฏิทินหมายว่าจะทำอะไรเสร็จเมื่อไหร่อะไรทำนองนี้นะครับ
ต้องเสร็จ
อ่า
คือ
เมื่อไหร่
มีขั้นตอนมี
ต้อง
กรรมาธิการ
กรอบ
ต้องเสร็จเมื่อไหร่อืม
กรรมาธิการต้องแปรยติ ฟังคำแปรยติเมื่อไหร่ พิจารณาข้อสังเกตเมื่อไหร่ทำเอกสารกี่วันพิมพ์เอกสารส่งสภาเมื่อไหร่
ครับ
อืม
เขาคำนวณแล้วเนี่ยจะต้องเข้าสภาวันที่สิบสี่ สิบห้า
สิบสี่สิบห้านะฮะเร็ว
ก่อนไม่ได้
เร็วกว่านั้นไม่ได้ฮะ
ก่อนไม่ได้ ก่อนมันทำไม่ทัน
ทำไม่ทันนะ
อืม คือเร็วสุดก็คือสิบสี่สิบห้าเท่านั้นนะคะ
ช้ากว่านั้นก็เสี่ยงที่จะไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญซึ่งเขาให้เวลาสภาไว้หนึ่งร้อยห้าวัน
อ๋อค่ะ
ครับ
ค่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นสิบสี่ สิบห้าเนี่ย
เส้นตายแล้ว
พูดได้ว่าตายตัวแล้ว
อืมอืมครับ
อืมชัดเจน นะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้ไปแย่งอะไรกับใครเลย
อืม
ครับ
วันที่หนึ่งประชุมได้ไม่สามารถพิจารณากฎหมายได้
ครับ
ค่ะ
เข้าใจว่าเป็นวันพฤหัสหรือเปล่าไม่แน่ใจวัน
เป็นวันพฤหัส
วันพฤหัสค่ะ
พุธหรือพฤหัสพฤหัสใช่ไหม
วันที่หนึ่งวันที่หนึ่งเป็นวันพฤหัสเป็นวันกระทู้นะฮะ
พฤหัส พฤหัสพฤหัสเขาไม่ไม่พิจารณากฎหมายกัน
ครับ
ค่ะ
ก็มาเป็นวันที่
เจ็ด
เจ็ด
อีกอาทิตย์หนึ่ง
เจ็ด
พุธที่เจ็ด
เจ็ดถ้าพิจารณากฎหมายแบบวันเดียวก็พิจารณาวันเดียวถ้าพิจารณาสองวันเขาก็ขยายเป็นวันพฤหัสอีกวันหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ก็มีประเด็นว่าวันที่เจ็ดจะพิจารณาอะไร
อืม
อือฮึ
ขณะนี้
ครับ
วาระแรกที่กำหนดไว้อยู่แล้วคือกฎหมายนิรโทษประชาชน
ครับ
ค่ะ
ก็เหลือแต่ว่าจะเอากฎหมายสองล้านล้านมาพิจารณา
อือฮึ
แทนหรือไม่ ก็ต้องเลื่อนสองล้านล้านถ้า
อืม เลื่อนมาก่อนหรือเปล่า
เลื่อนเลื่อนเนี่ยมันก็เป็นเรื่อง กฎหมายที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้ว
ค่ะ
กฎหมายกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วเนี่ยมันก่อนกฎหมายใหม่ได้อยู่
อือฮึ
อืม
แต่จะทำหรือไม่
จะทำหรือไม่
กฎหมายสองล้านล้านเนี่ยก็เป็นเป็นกฎหมายที่ ยังพิจารณาข้อสังเกตไม่เสร็จ
อืม
ในชั้นกรรมาธิการยังไม่เสร็จใช่ไหมฮะ
ยังพิจารณาข้อข้อสังเกตไม่เสร็จอยู่ระหว่างการพิจารณาข้อสังเกต
อือฮึ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องสรุป
อือฮึ
มันก็ฉิวเฉียดอยู่แล้ว
อืม ทันวันที่เจ็ดไหมคะถ้าเกิดจะเอาเข้าจริงๆ
มันฉิวฉิวเฉียดอ่ะฉิวเฉียด
อ๋อฉิวเฉียด
อือฮึ
ฉิวเฉียด
อืม
ฉิวเฉียดถามว่าและจำเป็นต้องเอาขึ้นมาไหมอันนี้เป็นเรื่องต้องพิจารณากัน
อืม
อืม
ครับ
ว่าจะเอามาแทนจะต้องเอามาคือจะเรียกว่าไปแซงคิวมันก็ไม่เชิงเพราะว่ากฎ
อือฮึ
กฎหมายที่คณะกรรมาธิการพิจารณาเสร็จแล้วเนี่ยมัน มันคล้ายๆมันมีสิทธิ์ที่จะมาพิจารณาก่อนก่อนกฎหมายใหม่
ครับ ครับ
นะ
อืม
แต่ว่า ตรงเนี้ย เป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยและวิปจะต้องตัดสินใจ
ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งถ้าถามผมในความเห็นผมผมเป็น
ครับ
คือผมพูดเนี่ยผม ผมไม่ได้พูดแทนพรรคนะเพราะว่ายังไม่มีมติอะไร
ครับ ครับครับครับ
ผมเป็นรองประธานกรรมาธิการทั้งกฎหมายงบประมาณและกฎหมายสองล้านล้าน
อือฮึครับ
คือเป็นก่อน ก่อนที่จะมาเป็นรัฐมนตรี
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยังต้องเป็นอยู่
อือฮึ
ก็ทราบว่ากฎหมายสองฉบับนี้เนี่ย พิจารณากันอยู่อย่างไรในขั้นตอนไหน
ครับ
กับอีกอย่างคือผม ก่อนจะมาเป็นรัฐมนตรีเนี่ยผมได้เป็นคนที่พยายามผลักดันมาตลอดว่าให้เอากฎหมายนิรโทษประชาชนมาพิจารณาและมาพิจารณาเสียก่อนเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
ถามผมเป็นความเห็นส่วนตัวว่าคิดไงจากการที่ผมเป็นรองประธานกรรมาธิการสองคณะด้วยเนี่ย
ครับ
ผมก็เห็นว่า ถึงนาทีนี้ควรจะพิจารณากฎหมายนิรโทษประชาชนเสียก่อน
ว่าตามคิวว่ากันตามคิวเลย
ว่าตามคิวไป
อืม
อือฮึ
ธรรมดานี่แหละไม่
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องไปเลื่อนอะไรแล้วก็กฎหมาย กฎหมายสองล้านล้านเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราพิจารณาในวัน ที่ เจ็ดหรือจะเป็นวันที่ยี่สิบสองก็ตาม
ครับ
แล้วจะ ทำให้ ได้ใช้เงินสองล้านล้านได้เร็ว
อืม
ครับ
มันไม่เหมือนกฎหมายงบประมาณกฎหมายสองล้านล้านต่างกับกฎหมายงบประมาณคือ
ครับ
ไม่มีรัฐธรรมนูญบังคับว่าต้องเสร็จภายในกี่วัน
ไม่มีปฏิทิน
ก็จะต้อง แล้วก็ ไม่มีปฏิทินแบบนั้นไม่มีรัฐธรรมนูญไม่ได้บังคับไว้ว่ารัฐสภาต้องทำเสร็จในกี่วัน
ค่ะ
ครับ
สองวุฒิสภาสามารถแก้ไขได้ ตราบใดที่ไม่ขัดกับหลักการเนี่ยเขาสามารถแก้ไขได้ทุกวรรคทุกมาตรา
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเรื่องจะยืดเยื้ออยู่แล้ว
ครับ
กฎหมายสองล้านล้านจะต้องใช้เวลาอีกอย่างน้อยอีกหนึ่งสมัยประชุมบวกด้วยดีไม่ดีบวกด้วยอีกหนึ่งสมัยประชุมด้วย
อืม อืม
เพราะว่า
สมัยสมัยประชุมนี้
วุฒิสภา
ไม่จบเหรอคะ
ไม่จบเหรอฮะ
ผมคาดว่าไม่จบ เพราะว่า
จะถูกจะจะถูกลากในชั้นของวุฒิ
เพราะว่า สวต้องพิจารณานะ
อืมอืม
อืม
สวพิจารณาเนี่ยไม่มีกำหนดเวลานะครับว่าสวจะพิจารณาภายในกี่วันไม่เหมือนกฎหมายงบประมาณเลยกฎหมายงบประมาณสวเขาพิจารณา
โอเค
แค่ให้ความเห็นเขาไม่สามารถแก้ได้เลย
ค่ะ
ออกครับ
แต่สองล้านล้านนี่แก้ไขได้
นะครับแต่กฎหมายของท่านจะแก้ยังไงก็ได้
แล้วไม่มีเวลาด้วย
แล้วแต่เสียงส่วนใหญ่ของสวและไม่มีเวลาเมื่อแก้แล้วถ้าสภาไม่เห็นด้วยต้องตั้งคณะกรรมาธิการร่วม
โอ้ กลับมาดูใหม่อีก
ตั้งกรรมาธิการร่วมมาแล้วถ้าสภาผู้แทนไม่เห็นด้วยอีก
ครับ
สภาผู้แทนจะต้องยืนยันร่าง
ครับ
ของสภาผู้แทน
ครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทั้งหมดที่ใช้เวลาอีก
หนึ่งถึงสองสมัย
หนึ่งถึงสองสมัย
ประชุม ไม่ผ่านแน่
แล้วยังจะต้องไปสู่ศาลรัฐธรรมนูญตามข่าว
ๆวาย
ฝ่ายค้านก็ยื่นแล้ว
โอเค
เพราะฉะนั้นจะรีบทำไมอาทิตย์เดียว
อืม อืมอืม
อืม
ถูกไหมครับ
อ่ามี
อืม
แต่ก็มี
เหตุผล
อืม
ประเด็นว่ามีประเด็นว่า
ครับ
เอากฎหมายฉบับไหนและแรงต้านจะมาก
ครับ
อืม
น้อย
เออตอนนี้น่าสนใจ
อ่าค่ะค่ะ
อันนี้ถามความเห็นผมก็คือ
คุณจตุรนต์มองอย่างไรฮะ
เออ
ทั้งสองฉบับนี้
ฮะ
มีแรงต้าน พอๆกัน
พอๆกัน
อืม
เพราะว่าทางองค์กรที่เขารวมตัวกันต่อต้านรัฐบาลใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ
เขาก็ต้านทั้งกฎหมายนิรโทษประชาชนและ
สองล้าน
และ
เงิน
ล้าน
สองล้านล้าน
กู้สองล้านล้านด้วย
ครับ
มันก็เท่ากันนี่
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นก็ค้านเหมือนกันก็ถามว่า
ครับ
อะไรที่จะทำให้ เป็นประโยชน์ต่อสังคมมากกว่าในเร่งด่วนกว่า
อืม
เร่งด่วนกว่ามากเลยมันมากด้วยกันนะนะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นด้วยกัน
เพียงแค่อะไรเร่งด่วนมากกว่าเท่านั้นเอง
เร่งด่วนมากกว่าผมก็คิดว่า
อืม
เอ่อนิรโทษประชาชนเร่งด่วนกว่า
อืม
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 เพราะว่าอันนี้เนี่ย คือความจริงเนี่ยก็หลายฝ่ายเห็นด้วยนะครับมีฝ่ายค้านก็จริงฝ่ายค้านประชาธิปัตย์เนี่ยอาจจะเห็นตรงบ้างไม่ตรงบ้างแต่ว่า
ครับ อืมอืม
ประชาธิปัตย์ก็หาช่องว่าจะไม่เอาด้วยนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าเสียงของฝ่ายต่างๆ
ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยท่านนิรโทษประชาชนไม่เกี่ยวกับผู้นำผู้สั่งการ
อืม ครับครับ
อืม
ผมคิดว่าแรงต้านน้อยแล้วก็มันก็จะทำให้
อืม
ลดความขัดแย้งในสังคมลดลดอุณหภูมิจริงๆมันลดอุณหภูมิความขัดแย้งแม้จะมีฝ่ายมาต่อต้านนะแต่ว่า จริงๆถ้าเราดูลึกๆว่าความขัดแย้งในสังคมไทยที่ผ่านมามันทำให้
ครับ
ประชาชนเผชิญหน้ากับรัฐเราอย่าเรียกว่ารัฐบาลไหนเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
มันมีมาแล้วก็เจ็บปวดกันอยู่ติดคุกติดตารางทั้งๆที่เป็นการที่เขามาเรียกร้อง
อืม
เรียกร้องสิทธิทางการเมือง
ครับ
นะทีนี้เนี่ย ผมยังคิดว่า ทำเสียก่อนทำเสียก่อนแล้วจะเสร็จเร็วเร็วแค่ไหนก็ต้องผ่านวุฒิ
ครับ ครับ
อืม
ก็ต้องผ่านกระบวนการเหมือนกันแต่ว่ามันเป็นกฎหมายที่
อืม
ก็เรียกว่าไม่กี่มาตราถ้าแนวใหญ่ๆเห็น
ครับ ครับ
เห็นกันยังไงมันก็จะออกมา
ครับ
ออกมาอย่างนั้นและอย่างน้อยก็คือทำให้ ประชาชนที่เขาต้องต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยกันมาต่อสู้ใช้เสรีภาพทางความคิด ทั้งทุกฝ่ายนะครับไม่ใช่เฉพาะเสื้อแดงนะ
ครับครับ อืม
ได้ได้รับอานิสงส์จากกฎหมายนี้
ครับ ครับครับแต่ว่าสำคัญที่สุดก็คือตอบโจทย์มวลชนของพรรคเพื่อไทยเองด้วยนะฮะ
อันนั้นอันนั้นก็ใช่ต้องพูดกันตรงๆก็ใช่แต่ว่า
อืม
ถ้าผมที่ผมอธิบายมาตลอดผมไม่ได้อธิบายอย่างนี้เท่านั้น
ครับ ครับ
ผมอธิบายว่า
ค่ะ
ประชาชนที่คิดว่าไปยึดสนามบินเนี่ย มันไม่ผิดเพราะม็อบเราเส้นใหญ่อย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนี่คือเหยื่อของการที่
อืมอืม
ระบบกฎหมายเราล้มเหลว
อืมครับ
เราก็ไม่ควรให้มีชนักติดหลังถ้าเอามาเอาวิดีโอมานะครับ
ครับ ครับครับ
ห้าพันคนอย่างอย่างน้อยสามพันคน
อืม ครับ
ที่ไปยึดสนามบินเนี่ย
ครับ
ถูกดำเนินคดีฐานก่อการร้ายทั้งนั้นนะ
ถูกต้อง
ถ้าไม่มีโทษเนี่ย แล้วเราจะปล่อยให้เป็นอำนาจของ รัฐบาลหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐใช้ดุลพินิจอยากจะเอาวิดีโอมาแล้วเอาคนไหนติดคุกก็ได้อย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
อืม
นี่นี่คือประเด็น
อืม อืมอืมโอเคนึกภาพ
เพราะฉะนั้น นิรโทษประชาชนนี้นิรโทษทุกฝ่ายไม่จำกัดอยู่ที่เสื้อแดง
ครับ ครับ
ค่ะ
เพียงแต่คนที่เขาขยันขันแข็งที่จะทำเรื่องนี้เป็นฝ่ายเสื้อแดง
ครับ
แต่เรามองในแง่ของรัฐ มัน